こぼれ落ちる雨はいつか止むのでしょうか。ずいぶん。
โอเคครับ สวัสดีครับผม พบกับผม <laughs> กลับมาพบกับผมนะฮะมิราดนะฮะจากช่อง Duo Caster วันนี้เราอยู่กันในเกม FIFA Online 3 วันนี้เรามาเปิดแพ็กกันนะฮะ ก็ตอนนี้ผมมีงบอยู่ที่เนี่ยฮะ30,000 cash ซึ่งตอนนี้ผมคิดก็คือ แพ็คเดือนตุลาคม silver กับบอลอีก 2 อัน โอเคครับ จัดเลยครับ โอเค ไปแล้ว1 silver bronze อีก 2 อัน นี่ฮะ จะมาวัดใจกันฮะ ก็กับแพ็ค EU โอเค มา เปิดอะไรก่อนดี ก็เดี๋ยวก่อนนะ เอาอะไรก่อนดีนะ นี่ครับ จัดการแบบเอาสิ่งโชคไม่ดีออกไปก่อน ไปไปไปโอเคครับ เอ๊แล้วแพ็ค All Star นั้นอยู่ไหน นี่ไงคุณจะรับ staff หนึ่งคนที่มีทักษะขั้นสูง โอเคครับ เปิดนี้ก่อนนะคะ S Lucky Box ของแถมมานะครับกระป๋องฮึบชิ้นแรก EXP level 7ฮึบมับ06 XI top 200 06 100 เอ้า5กล่องนะฮะ มี 5 กล่องฮึบ EXP level 7 อยากได้เงินอ่ะ นี่เป็น ID แรกเลยเนี่ยปึ๊บ06โอเคฮะ มาเริ่มไล่ อ๋อเนี่ยได้มา1 ล้าน เก็บไว้ก่อนแล้วกันฮะ อย่างนั้น มาเริ่มจาก200ของฟรีครับ ของฟรี ของติดมา ต่อไปเลย2ใบ โอเช่ อินเนสตาโอ้ ไม่เร็ว ไม่เร็ว06 top 100 1 2 3 มาปึ๊บ โอ้โห อะไรเนี่ย กอนซาเลสเคฮะ เริ่มจาก top 300 EU เราไม่มีสูตรครับ เราสไตล์ผมเอง เอาแรงๆไปอยู่ข้างล่าง และเอา <laughs> ไม่ดีไม่ดีขึ้นมา จงขึ้นมา โอเคฮะ นี่คือราคาปัจจุบันนะฮะเนี่ย ตอนเลส 129M ผมหวังไม่มากอะ M 2M ก็พอแล้ว <laughs> นักเตะ top 300 มันกว้างฮะ ก็คือมีตัวถูกๆก็เยอะอยู่ โอเค มา ทีละใบฮะ แพ็คหนึ่ง มับ โรนัลโด โอ้โห โรนัลโด <laughs> top 300โรนัลโด <laughs> นี่เนี่ย อันดับ5โอเคฮะ โอเคฮะ ต่อ ทึบ1 2 3 มา โอ้อาบาเต้ ความแตกต่างช่าง <laughs> แตกต่าง โอ้ แตกต่างกับลิบลับนะฮะ ใบที่3นะฮะ มา โอ้ ถือว่าโอเคนะ top 300ได้ระดับล้านล้านนี่ผมก็โอเคนะ <laughs> โอเค เขาชื่ออะไรอันนี้ผมไม่รู้นะถ้าใครรู้เม้นไว้ใต้คลิปหน่อยนะฮะ1 2 3มา ปั๊บ โอ้โหปีเตอร์ไมเกอร์เฮ้ยมีแต่แสงว่ะ top 300ได้แสง <laughs> เป็นไปได้ยังไงโอเคมา ใบที่4นะฮะ1 2เฮ้ยใบที่5ปุ๊บ ปับโอ้โหเอ็มโทแปด แสง2ใบไงใบนี้มาเลย โอเค1 2 3ปับ เอาบันติ อันนี้เบียร์ติโกไหนผมโลมาเนาะโกโลมาอ่ะใบสุดท้ายนะฮะ ที่ดาวแล้วกัน1 2 3ปุ๊บ โอ เคฮะแค่ top 300ก็คุ้มแล้วอ่ะตอนนี้มาคุ้มแล้วอ่ะโรนัลโดเนี่ย รวมๆตอนนี้นะฮะ ประมาณ4 ล้าน4 ล้าน3ใบนี้รวมกันได้4 ล้านแล้ว คุ้มแล้วฮะเนี่ย top 200ครับมา2ใบ เหมือนเดิมครับไม่มีสูตรฮะก็ตามยถากรรมแล้วแต่อารมณ์ฮะ มาก็มาไม่มาก็คือไม่มาฮะ คนเราอย่าไปหวังเยอะ <laughs> อาร์เซนอลโอเคไปไปไป top 200ก็ยังกว้างอยู่นะฮะกว้างเหมือนมันอยู่ในมหาสมุทร โอเคโอ้อีกตัวหนึ่งขาดอะไรวะ ขาดตัวอะไรเอ่ยอ๋อนี่ไงคาซียาร์ดมา top 200ครับ2ใบ ขอไม่มากฟิลิปลามแล้วกันอยากได้1 2 3มาปุ๊บ โอ้โหมารูเอลนอยเออร์ 300,000 นะฮะ ใบสุดท้ายนะฮะสำหรับ top 200 1 2 3มาโอ้ ใครเนี่ย <laughs> ก็2ใบรวมกันนะฮะประมาณ 1M 1M 6 1M 6ละ2ก็ 1M กับ6ล้านก็ถือว่าคุ้มนะฮะก็มา top 100ฮะ2ใบ20เหมือนเดิมนะครับมาครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ โอเคครับโอเคครับ top 100นี่ผมต้องเปิดมาต่อกันนะฮะไปเปิด music มา 1 2 3มา โอ้คริสเตียโนโรนัลโด โอ้2ใบเลยปีนี้2ใบ <laughs> โอเคครับ อันสุดท้ายครับใบสุดท้าย ดาวท่อนฮุกนะฮะดาวท่อนฮุกนะฮะ มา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  เออ เอา เอา เอาเอาเอา เอา มามามา 1 2 3 4มาครับใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ใกล้แล้ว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  มา 1 2 3 ปั๊บ โอ้ยฟันเพอร์ซี่6 ล้าน โอ้โห คุ้มแล้วครับ300ผมว่าผมคุ้มแล้วตอนเนี้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหคุ้มเลยครับเนี่ย โอ้โห ได้มา 1M นะฮะนี่ตอนนี้บวกไป 1M นะครับ เรามาดูนะฮะว่ามันได้ไปเท่าไหร่กันบ้าง โอเคกลับมาดูกันต่อนะฮะว่าได้ไปเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับ 6M นะฮะ 6M 3โอ้เยอะนะเนี่ย คุ้มนะฮะเนี่ย สักครู่นะฮะเดี๋ยวบวกเลขก่อนนะครับ 6M 3 6 ล้าน 3โอเคฮะได้มาทั้งหมด 16.4M ยังไม่รวมหักภาษีนะฮะอันนี้แต่นักเตะพวกนี้ผมคงใช้หมดอะ เพ <laughs> ราะผมไม่มีตัวเลย ก็ โอ้ 16.4M บวกกับ 1M ที่ได้มาก็เป็น 17M ก็ผมว่าคุ้มอะคุ้มมากเลยเนี่ยนะเดี๋ยวดูมูลค่าทีมนะตอนนี้ผมมีอยู่แค่เนี้ย โอ้โหถือว่าคุ้มมากเลยเนี่ย โอเคฮะตอนนี้ก็ คุ้มแล้วครับเนี่ย 1.4 16.4M บวกไปก็ 17M ไม่เจ๊งมั้งผมว่าผมถือว่าไม่เจ๊งมั้งผมไม่ค่อยรู้อ่ะเจ๊งไม่เจ๊งเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วฮะ จะหวดโรนัลโดดีไหมเนี่ยอยากหวดเหลือเกินเดี๋ยวขอดูก่อน 3M โอ้โห1 บวก 1ถ้าอยากให้หวดนะฮะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวจะมาทำคลิปหวดโรนัลโดบวก 2ให้ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ฮะ see you ครับผม
Love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?